สวยว่ะ
พี่โป้งครับ
เราอยู่ที่ไหนครับพี่กึง
พระปรางวัดอรุณครับ
สวยงามมากเลยครับ
แลนด์มาร์คที่สำคัญของกรุงเทพครับ
ใช่ครับสวยงามมากคนเต็มเลยนะครับ นี่เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วนะ
ก็อีกสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะน่าจะใกล้ปิดแล้วล่ะ
แต่คนก็ยังเยอะอยู่ ใช่ครับปกติเขาปิดหกโมงนะครับที่นี่
เรามา
นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ
ผมผมรู้สึกว่าเราควรจะ เราควรจะอย่างนี้สักคลิปไหมแต่งชุดไทยไหมพี่โป้ง
เฮ้ยเราไม่ต้องก็ได้ครับเราชื่นชมคนอื่น
ผมดูดิ
ถ่ายออกมาก็ไม่ค่อยเห็นเราหรอกครับเราก็เห็นแต่คนอื่น สวยงามครับ
โอ้โหคนยังเยอะอยู่เลยพี่โป้ง
ใช่เดี๋ยวครับ
โอ้สวยว่ะ
ก็สวยเลยครับ
อืม
ไม่สวยต่างชาติเขาจะบินมาเที่ยวกันเหรอครับคุณ
ขนาดเราคนไทยเองเรายังออกปากว่ามันสวยเว้ย
ก็ใช่อะดีครับ นี่นะครับนี่